เนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้มีความเสี่ยงสูงต่อแผ่นดินไหวถ้าเทียบกับจังหวัดนะคะในภาคเหนือความคุ้มค่าของงบประมาณโดยโครงการเนี่ยนะคะมูลค่า9ล้านบาท สำหรับการประเมินอาคารสูงเป็นการใช้จ่ายงบประมาณที่ไม่สมเหตุสมผลในที่สุดที่ประชุมก็มีมติให้ไม่ผ่านโครงการนี้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไม่มีผู้ควบคุมงาน ผมเชื่อว่าสำนักโยธาทำได้ และผู้ที่นะครับที่จะประมูล ในการก่อสร้างขนาดใหญ่เนี่ยเขาทำตามแบบอยู่แล้ว เขาไม่กล้าทำผิดหรอกครับโดนทุบเขาไม่คุ้มค่านะครับ ระบบต่างๆเนี่ยที่อยู่ใน TOR มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ถ้าเขานะครับเป็นผู้รับเหมารายใหญ่เนี่ยเขาไม่กล้าทำผิดฮะ เขาจะต้องปฏิบัติอย่างเข้มงวด เพราะเขากลัวกทมเนี่ยเบิกเงินไม่ได้ และเบิกยากอยู่แล้ว ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่กล้าทำผิดๆแล้วฮะ ผมก็ยังยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องมีนะครับ ผู้ที่ควบคุมงานนะครับในการก่อสร้างครั้งนี้ครับ
ฟุตบาทไม่ต้องไปดูมันเยอะท่านประธานนะปล่อยมันบ้าง <laughs> อาคารก็ไปนู่นดูบ่อยอย่างที่บอกนะว่า เขาจะเทโครงสร้างท่านประธานนะเขาไม่เทผูกเหล็กวันนี้เทพรุ่งนี้ที่ไหนท่านประธานบางทีทำเกือบเดือนท่านประธานอย่างนี้เทโครงสร้างใหญ่ๆฮะ ไปตรวจสอบได้เหล็กเท่าไหร่ ความใหญ่ของ แบบเท่าไหร่อะไรท่านดูได้ฮะไม่ต้องไปทุกวัน แล้วจริงๆอ่ะโครงการขนาดใหญ่พวกนี้ท่านประธานนะถ้าท่านไม่อยู่จริงๆผมเคย พูดไว้ท่านประธานนะ ท่านคงไม่ได้ไปอยู่ตลอดเวลาท่านประธานแต่วงจรปิดท่านประธานติดได้ตลอดเวลาดูงานได้ตลอดเวลาว่าคนไหนทำยังไงอะไรยังไงผมว่าดูได้ท่านประธาน ดูจากจอมอนิเตอร์ก็ได้ ไม่เป็นไรฮะ ดูผ่านมือถือก็ได้ ฉะนั้นโครงการนี้ท่านประธานนะ ยิ่งกว่าโครงการเมื่อสักครู่ จ้างผู้ควบคุมงาน60 ล้าน เมื่อกี้5 ปีจ้างแค่44 ล้านประธานโครงการนี้ยิ่งไม่น่าให้ใหญ่เลยครับขออนุญาตตัดครับ
เราก็มีความเห็นว่าผู้ควบคุมงานสำหรับโครงการที่มีความซับซ้อนมูลค่าเงินลงทุนจำนวนมากมีความจำเป็น เพราะว่าการควบคุมงานให้ได้มาตรฐานเนี่ยจริงๆแล้วสมมติว่าวางเหล็กเนี่ย เช็คเหล็กให้ได้ก่อนแล้วถึงเทคอนกรีตเทคอนกรีตก็ไม่เห็นเหล็กแล้วมันต้องมีคนที่อยู่หน้างานเนี่ยคอยควบคุมงานตลอดเพราะจริงแล้วสิ่งที่ก็อยากจะฝากเรียนว่าสิ่งที่ผู้บริหารเสนอเนี่ยผมว่าเราคิดรอบคอบในมิติของความจำเป็นการสร้างโรงพยาบาลมูลค่า 3,000 ล้านแล้วเราเสียค่าคุมงาน 60 ล้านผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่า และสร้างความมั่นใจว่าจะได้เงินได้โครงการได้ตึกตามเวลาแล้วก็มีคุณภาพการที่จะเอาพนักงานของเราซึ่งเราต้องบอกว่าโยธาเราจริงๆแล้วก็ จำนวนไม่พอจริงฮะถามว่าเราจะรับพนักงานใหม่มาเอาเด็กจบใหม่